มีแม่เข้ามากอดอาจารย์แล้วก็ร้องไห้ครับ
ขึ้นรถไปแล้วเนี่ยอาจารย์
ครับสาธุเด้อแล่นกลับมาติ
อาจารย์
โอ้เอา
วันไหนมาบอกอาจารย์ว่างวดนี้อาจารย์
ครับ
เลขอาจารย์สิมาเลขธูปอาจารย์เด้อ
เอาสาธุครับสาธุครับเอาศูนย์ห้าแปดเนาะแม่เนาะ
แล้วเลขธูปจะมานะครับบอกว่าเลขธูปจะมา
อาจารย์
สาธุ
อืม
เอา เข้าแล้วบ่
เลขธูปจะมานะครับ
สาธุครับแม่เนาะดีขึ้นแล้วเนาะ
ปู่สี่ให้
แม่อยู่ไสนี่
อยู่อันบ้าน โคกสีบ้านน้ำตลาดจ้ะ
โอ้อยู่โคกสีเพิ่นบอกสาธุครับแม่สาธุครับเอา
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องก๊อกก๊อกนิวครับ นี่ครับมีแม่เข้ามากอดอาจารย์แล้วก็ร้องไห้ครับ
ขึ้นรถไปแล้วเนี่ยอาจารย์
ครับสาธุเด้อแล่นกลับมาติ
อาจารย์
โอ้เอา
วันไหนมาบอกอาจารย์ว่างวดนี้อาจารย์
ครับ
เลขอาจารย์สิมาเลขธูปอาจารย์เด้อ
เอาสาธุครับสาธุครับเอาศูนย์ห้าแปดเนาะแม่เนาะ
แล้วเลขธูปจะมานะครับบอกว่าเลขธูปจะมา
สาธุ
อืม
เอา เข้าแล้วบ่
เลขธูปจะมานะครับ
สาธุครับแม่เนาะดีขึ้นแล้วเนาะ
ปู่สี่ให้
แม่อยู่ไสนี่
อยู่อันบ้าน โคกสีบ้านน้ำตลาดจ้ะ
โอ้อยู่โคกสีเพิ่นบอกโคกสีมันย่างเหมือนที่ปากทางเขื่อนเหมือนละติ
อยู่บ้านโคกสีอัน
ครับ
มาหามาหาอาจารย์มาเปิดดูในโทรศัพท์ที่มือที่นี่
ครับ ครับ เล่นเลขน้ำตลอดเนาะครับถือว่าถือกับ
จ้ะ จ้ะแมน
ศรัทธาคือเรา
แม่บอกว่า
แมน
เลขธูปปู่จะมานะครับ
ขึ้นรถไปแล้ว
ครับ
งวดนี้
กินว่าท่านให้มา
เลขธูปปู่นะ
มากอดอาจารย์เข้าไปขึ้นรถไปท่านกลับไปแล้วท่านก็กลับมาบอกอาจารย์
ครับครับ ครับ ไปขึ้นรถแล้ว
งวดนี้เลขอาจารย์ที่มา
ครับสาธุครับแม่เอาให้มันมาน้ำกันครับ
สงสารอาจารย์เพิ่นว่า
ถือด้าค่าหลายส่วน
อ่าเพิ่นสงสารอาจารย์เพิ่นก็เลยเพิ่นมาซื้อซื้อ
ครับ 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 ครับ
ขอบคุณอาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับแม่อ่ะเดินทางปลอดภัยเด้อมีโชคมีลาภเด้อครับเด้อสาธุครับ ขอถ่ายรูปมาเลยครับถ่ายรูปมาเลยครับ
อาจารย์พอ
กินน้ำจะครับ
พอถ่ายรูปอาจารย์มาทุกครั้งไม่ได้ถ่ายเลย
เยอะมากเลยหมดเลยตาย
สั่นหมดตัวเลยนี่
สั่นทั้งตัว
สั่น สั่นไปทั้งตัวเลยนะครับ
จ้ายังสั่นอยู่เลย
ปู่สี่ให้มาบอกอาจารย์นะคะ แล้วก็เมื่อสักครู่เนาะได้บอกว่าเลขธูปอาจารย์นะคะงวดนี้เนาะซึ่งอาจารย์บอกไปแล้วนะเลขธูปงวดนี้
โทรศัพท์แม่เนี่ย แม่ถ่ายอยู่ในโฟนแม่ เนี่ย
ศูนย์ห้าแปด
เอาโทรศัพท์ให้พี่ก๊อก
ศูนย์ห้าแปดนะครับ
ถ่ายรูปหน่อย
น้องน้องเก้า
มาหนูก็ได้
โอ้ยสั่นคือสั่นอยู่เหรอ
ไอ้กลุ่มถ่ายรูปเดี๋ยวให้แม่แล้วก่อนก็ได้
เพราะแม่มือสั่น แล้วแม่จะถ่ายรูปกับอาจารย์มือสั่นนะ
อันนี้เป็น
สั่นแท้
สั่น
ปัจจัยนะครับ
อืม
ขึ้นรถไปแล้วเขาบอกให้มาบอกให้
นี้จากสหรัฐอเมริกา
อืมครับ
อาจารย์เขาว่างี้
อ๋อขึ้นรถกลับไปแล้ว
จ้ะ
เงินดอลลาร์
ขึ้นรถกลับไปแล้วนะครับ
ว่าปู่
ปู่ให้กลับมาบอกกับอาจารย์ว่าเลขงวดนี้จะมาก็คือเลขธูปนะครับ
มาบอกอาจารย์ สงสารอาจารย์
ให้มาบอกอาจารย์ว่างวดนี้เลขธูปอาจารย์จะเข้านะคะ
เลขธูปก็คือ ศูนย์ ศูนย์ห้าแปดนะครับ
ได้ไหมกล้อง
ศูนย์ห้าแปดนะคะเลขธูปอาจารย์งวดนี้เนาะ
ศูนย์ห้าแปดเลขธูปอาจารย์นะครับ
ขอบคุณครับแม่เดินท สาธุครับ มันมาน้ำกัน
กันกันกัน
คนเบิ่งเท่าใดมา
นี่ครับเดี๋ยวเราไปคุยกับคุณแม่กันนะครับ
คุณแม่มาจากที่ไหนนะคะ
ป้าอยู่บ้านบ้านโคกศรีจ้ะ
บ้านโคกศรีนี่
บ้านโคกศรี อยู่อำเภอใดครับ
บ้านโคกศรียังตลาดนี่ค่ะ
อ๋อย่างตลาด
ค่ะ
ครับย่างตลาด
แล้วปู่สื่อว่ายังไงบ้างคะเมื่อกี้
เขาบอกป้าขึ้นรถไปที่แรกป้าไปกอดอาจารย์ตอนถ่ายรูปนะ
ค่ะ
ก็เขาบอกว่า
สั่นไม่หยุดเลย
เขาสงสารอาจารย์ก็เลยงวดนี้เลขอาจารย์จะเข้า
อืม
เป็น
เป็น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 เลขอันนั้นอาจารย์นะ
อ๋อ
เป็นเลข
เลขธูป
เลขธูป
ธูป
จ้าจ้าจ้า
ครับผม
แม่ออกจากนี่ไปแล้วนั่นบ่ครับ
จ้า
ไปฮอดไสแล้วครับ
ไปถึงผู้แรกบัดนี้บอกป้าไอ้ห้องอยู่ในรถบอกให้กลับไปหาอาจารย์ก่อน
อ๋อห้องอยู่ในรถ
อ๋อ
ครับ
เดี๋ยว
ร้องขึ้นเลยเหรอคะ
จ้า
คุณคุณแม่เว้าให้ฟังกันนะครับ
อืม
ตอนมันเกิดขึ้นตอนนั้น ตอนนั้นน่ะ มันเป็นจั่งใดครับ มันมีอาการแบบใด
นี่ นี่ป้าไปกอดอาจารย์ว่าตอนตอนที่มามานั่นนะ
ครับ
ตอนที่มามาเป็น
ครับๆอา
ข้อหัวให้นะ
มาเคาะ มาเบิ่งเนตรเนาะ
ก็กอดวันนี้ไปเขาบอกว่าอาจารย์งวดนี้แหละเลขเราสิเข่างวดนี้
อ๋อ
สงสารอาจารย์
มัน มันมีเสียงแว่วเข้าหูนี่บ่ครับ รึเป็นแนวใดครับ
ฮ้องออกมาเลยแต่ตาบ่มืนดิ
โอ้
ร้องออกมา
ฮ้องออกมาเลย
คุณ คุณแม่นี่ออก ร้องออกมาโดย
จ้ะคือคือปูปูเข้ามานั่นนะ
โดยไม่รู้ตัว โอ้ ปู่เข้ามา
จ้ะปูเข้ามา
มาบอกเลยว่าไปบอกให้มาบอกอาจารย์
เป็นปู่อะไรคะ
ไม่ไม่รู้แต่แต่แต่หลับตาอยู่เขาบอกว่าสงสารอาจารย์แก
อืม
เลขเลขงวดนี้อาจารย์จะมา
อ๋อ
ในวันนี้
ให้กลับมาบอกครับ
อืม
ใช่
อ๋อ
ให้กลับมาบอกอาจารย์
ให้กลับมาบอก
อ่า
เลขธูป เลขธูปก็คือ ศูนย์ห้าแปด
ใช่
ศูนย์ห้าแปด
นะครับศูนย์ห้าแปด
จ้ะจ้ะ
แล้วก่อนก่อนที่ที่แม่จะมาที่นี่นี่วันนี้นะครับ
ครับเลขตัวนี้แหละ
ก่อนที่จะมาเนี่ย มีอะไรไหมก่อนที่เราจะมาครับ
ได้ฝันได้อะไรไหม
ได้ฝันได้อะไรไหมครับ
ไม่แต่งวดนั้นไปปู่ไปบ้านแม่เลยนะ
โอ้
อ๋อ ปู่ไปบ้าน
จ้ะ
ครับ
งวดไหนครับ
ป้า <laughs> ป้าบอกจะมามามาให้ของเขานะมาถวายของเขาวันนี้มาไม่ได้วันนี้ก็เลยปู่ไปอยู่บนนั้นว่านเลย
ครับ อืม
โอ
บนคือ
จ้ะจ้ะ
้อยู่บนบ้าน
โอ้
เป็นคือเลย
เป็นเป็นปู่สีอะไรครับ
เป็น เป็น มองเห็นเลยบ่ครับ
ออกออก ใช่เป็นสีสีสีองค์ดำดำยา
สีดำ
อ๋อ
ๆ
ว
สีดำยาวเลยครับ
ยาวไปเลยมองไปอยู่บนบ้านเรา
ใช่ละต้นต้นใน
อืม
โอ้โอ้
คือนี่แหละ
ในคือบ้านเราเลย
ครับ
วันนี้ป้าก็เลยเอามามาให้เขา
อ๋อ
อ๋อ
นำอะไรมาถวายครับมัน
อันเก้าอย่างอะไรนะ
โอ้ผลไม้เก้าอย่าง
ผลไม้เก้าอย่าง
จ้ะจ้ะ
ครับ
อ๋อ
เพราะว่าเขาไม่ได้มากันไง
แล้ววันนี้
อืม
อัน คุณแม่ได้พุด จุดธูปบ่ครับ
จุดจ้ะ
ได้ตัวไหนคะ
คุณแม่ได้ได้เลขตัวไหน
ไปจุดตรงนาผู้เลยได้ได้สองสองเจ็ดสี่
เออ
สองเจ็ด
สองเจ็ดสี่
สองเจ็ดสี่
นะครับ
จุดธูปได้คุณแม่ใช่ไหมคุณ
คุณแม่จุด
ใช่
แม่จุดธูปใช่ไหมครับ
เอง แม่จุดเองสองเจ็ดสี่
ได้สองเจ็ดสี่
นะครับ
สองเจ็ดสี่
อา
อืม แล้วงวดที่ปู่ไปไปหาน่ะคุณแม่ถูกไหมครับ
ก็ถูกมาบ่อยเหมือนกันนะ <laughs> ถูกมาตลอดเลยแหละแต่มันมัน
อ่า <laughs> ครับ เราถูกมาตลอดเลย
ถูกมาเรื่อย
ไม่ค่อยเยอะไง
ๆ
ครับผม
อ๋อถูกไม่ค่อยเยอะ
แล้วมีเลขในใจที่ชอบที่สุดไหมคะ
งวดนี้เหรอ
ค่ะ
ครับ
ยังไงอะ
ที่ชอบในใจเลยอะค่ะ
อืม
ยังไม่มีเหรอคะ
<laughs>
อ๋อ
มีแล้วแต่แต่ยังไงมันลูกสั่นๆจังเลยเนี่ย
ก็คือตามที่ปู่บอกให้มาบอกนี่ใช่ไหม
ใช่
ก็คือเลขทูบนี้ใช่ไหมครับ
เลขธูป ศูนย์ห้าแปด
เลขทูบ ศูนย์ห้าแปดนี่ใช่ไหมครับ
คงคงจะตัวนี้แหละเนาะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ศูนย์ห้าแปดพูดถึงที่จุดธูปได้อยู่สอง
อ๋อ
สองเจ็ดสี
สองเจ็ดสี่
สองเจ็ดสี่
เอ
ค่ะ
ครับ
อเป็นเป็นตัวชอบ
สองเจ็ดสี่เลขธูปของคุณแม่เอง
เลขทูบของคุณแม่
ไปจุดตรงองค์ปู่นั่นแหละ
ครับ คุณแม่ชอบตัวนี้ใช่ไหมครับ
อ๋อ
ก็ก็ก็ชอบเหมือนกันค่ะ
อ๋อครับ
อ่าชอบชอบ
แต่ทำไมปู่ดลจิตดลใจ
ให้มาบอกว่าเป็นธูปของ
ให้มาบอกว่าเป็นเป็นทูป
ไม่ไม่ใช่
ปู่ใช่ไหม
มาดลจิตดลใจให้มาหาปู่นี่ก็บอกว่าให้ให้ให้กลับมาหาเขา
ให้กลับมาหาอาจารย์
ครับ
เออ
อืม
แล้วแล้วให้บอกเหรอครับว่าเลขที่จะมาเนี่ยคือเลขธูปปู่
เขาบอกว่าเลขเลขของอาจารย์นั่นแหละเลขสงสัยที่ที่ที่ป้าพูดเมื่อกี้นะเขาว่าตัวไหนล่ะ
อ๋อ ครับที่ป้าพูดเมื่อกี้ว่าเป็นเลขธูปปู่
เลขธูปครับ
เออ
ได้ยินว่าเลขธูป
เลขธูป
ได้ยินเป็นเลขธูปปู่
เลข
เหรอ
นะครับ
ธูปอ่าเลขธูปจะมา
เลขธูปปู่ก็คือศูนย์ห้าแปดครับ
ศูนย์ห้าแปด
อ่าศูนย์ห้าแปด
ก็จะมาตัวนี้เลยเนาะป้าพูดอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ ครับใช่
ใช่
ครับครับ
ครับ
เออยังงงอยู่เนาะ
ครับ
ป้า
ก็คือพูดไปเมื่อกี้ไม่รู้ตัวเลย
ป้า มันสั่นๆมันสั่นมาหา
อืม อืม
มันสั่นอยู่
แกไง
ครับ
สั่นแล้วก็มีจังหวะที่ร้องลั่นเลย
อ่า
อืม
อยู่บนรถนะ
อ่า
ก็เลยขอกลับมาหาอาจารย์ขอกลับมาหาอาจารย์ก่อน
ครับอืม
ค่ะ
ครับ
อืม
อืม
นี่แหละเขาเขา
แต่ตอนนี้โล่งแล้วเนาะโล่งแล้ว
เริ่มเราจะเบาแล้ว
อ่าตั้งสติได้แล้ว
จ้ะ
โอเคนะครับขอให้คุณแม่โชคดีนะครับ
จ้าขอบคุณค่ะ
ครับโชคดี
ก็มาบ่อยมาตลอดอะค่ะ
ครับครับครับได้โชคดีเยอะๆงวดนี้ครับงวดวันที่สิบหกครับ
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
คร
ขอบคุณค่ะ
คุณแม่ครับสัวัสดีครั
บ สวัสดีครับ
บ
เดินทางปลอดภัยนะครับ คุณแม่ครับครับผมอ่า
แม่เพิ่นก็จะเดินทางกลับแล้วนะคะ เมื่อสักครู่เนาะ
สั่นอยู่เลย
สั่นอยู่เลยนะครับ ก็ปู่ให้กลับมาบอกอาจารย์นอตตี้นะครับว่างวดนี้เลขจะมานะครับ โดยเฉพาะเลขธูปเน้นไปที่เลขธูปปู่นะครับศูนย์ห้าแปดนะครับ ขอบคุณมากๆสำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่อง YouTube ก๊อกก๊อกนิวด้วยนะครับ